สวัสดีครับพบกับผมไม่ตองแห้งนะฮะในสุดสัปดาห์ที่ผ่านความวุ่นวายจากร่างพระราชบัญญัติปรองดองนะฮะมีความวุ่นวายในสภามีม็อบหน้าสภา แล้วก็มาพลิกผันอย่างเซอร์ไพรส์ตรงที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย รับคำร้องคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา 291 แล้วก็สั่งยับยั้งการลงมติวาระ3นะฮะที่กำลังจะลงมติในวันอังคารนี้อยู่แล้ว อะไรจะเกิดขึ้นผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามดูกันอย่างใจจดจ่อ ขอพูดตรงไปตรงมาเลยว่าศาลรัฐธรรมนูญกำลังละเมิดรัฐธรรมนูญเสียเองนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะฮะมันมีอยู่2ขั้นตอน คือเรื่องของกระบวนการนะฮะแล้วก็เรื่องของเนื้อหา คำร้องที่ให้ระงับยับยั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยกล่าวหาว่า5พรรคการเมือง 5พรรคการเมืองเนี่ย ที่ยื่นญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยกำลังล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยในการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะฮะล้มรัฐธรรมนูญ 2550 นี่เป็นคำกล่าวหาคำกล่าวหานี้ เป็นไปตามมาตรา 68 นะฮะมาตรา 68 ว่าอย่างไรมาตรา 68 บุคคลจะใช้สิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญนี้ หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิธีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี้มิได้แล้วก็มีวรรคสองบอกว่าในกรณีที่บุคคล หรือพรรคการเมืองใดกระทำการตามวรรคหนึ่ง ผู้ทราบการกระทำดังกล่าวย่อมมีสิทธิเสนอเรื่องให้อัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริงและ นะครับยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าว ผมย้ำคำว่าและเพราะอะไรรู้ไหมครับคำว่าและเนี่ยมันเป็นภาษากฎหมายแปลว่า และก็คือว่าต้องมีองค์ประกอบร่วมกันทั้งสองอย่าง และหรือเนี่ยเป็นภาษากฎหมายที่ เด็กปีหนึ่งก็ต้องทำความเข้าใจแล้วหรือมันแปลว่าทางใดทางหนึ่งก็ได้นะ การที่รัฐธรรมนูญบอกว่าถ้ามีผู้ใดทราบการกระทำดังกล่าวตามวรรคแรกซึ่งเป็นข้อกล่าวหาผู้ทราบการกระทำเนี่ยต้องไปยื่นเรื่องให้อัยการสูงสุดเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงและยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญ มันแปลว่าอะไรถ้าเราตีความแบบเด็กปีหนึ่งที่เรียนกฎหมายกันพื้นฐานเลยแล้วหลักกฎหมายทั่วไปทั้งหลายก็คือว่า อัยการสูงสุดต้องเป็นผู้สอบสวนข้อเท็จจริงเสร็จแล้วถ้าเห็นว่ามันเป็นไปตามนั้นจริง ก็ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแต่ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยในการรับคำร้องเนี่ยนะฮะ ศาลรัฐธรรมนูญไปตีความว่า ทำได้ทั้งสองอย่างก็คือ 1. คุณไปยื่นให้อัยการสูงสุดก็ได้และอัยการสูงสุดสอบสวนแล้วก็ยื่นมาให้ศาลรัฐธรรมนูญหรือ 2. ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมายื่นศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงก็ได้และศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องแล้วก็เอามาสอบสวนเอง อันนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์มากแล้วก็แบบไม่คาดคิดว่านักกฎหมายระดับศาลรัฐธรรมนูญจะตีความกันอย่างนี้ในเมื่อคำว่าและนี่มันชัดเจนอยู่นะฮะคำว่าและนี่ก็คือว่าเขาให้อัยการเนี่ยนะเป็นคนที่สอบสวน แล้วก็เป็นคนที่ยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญแต่ว่า5รายที่นำโดยอดีตหัวหน้าสำนักงานคมชเนี่ยนะฮะ ไปยื่นเรื่องเนี่ยไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงและศาลรัฐธรรมนูญก็รับอันนี้คือปัญหาในเรื่องของกระบวนการ คราวนี้เรามาดูเรื่องของเนื้อหามาตรา 68 เนี่ยบอกว่าผู้ที่กระทำการที่จะล้มล้างการปกครองเนี่ยหมายถึงว่าบุคคล หรือพรรคการเมืองแต่ว่า สิ่งที่เขาไปร้องคัดค้านเนี่ยก็คือการที่รัฐสภา จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ รัฐสภาเป็นผู้แก้ไขรัฐธรรมนูญรัฐสภาเป็นองค์กรของรัฐนะการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่ดำเนินโดยรัฐสภาไม่ใช่ดำเนินโดยบุคคลหรือพรรคการเมืองเพียงแต่ว่าโดยขั้นตอนเนี่ยนะฮะ พรรคการเมืองหรือบุคคลเนี่ยเป็นผู้ยื่นเรื่องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วรัฐสภาเป็นผู้มีอำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้การที่ไปตีความว่านี่เป็นบุคคลหรือพรรคการเมืองมันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่บุคคลของพรรคการเมืองนี่คือการที่รัฐสภาจะใช้อำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ คราวนี้เรามาดูอีกครั้งหนึ่งด้วยว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะมีอำนาจที่จะ ไปตรวจสอบ ตีความวินิจฉัยยับยั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ ในความเคยชินของคนทั่วไปนะครับ จะมองว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีอำนาจวินิจฉัยกฎหมายได้ทุกอย่างแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจวินิจฉัยกฎหมายที่สภานิติบัญญัติ สภาใช้อำนาจนิติบัญญัติออกกฎหมายเนี่ย แล้วศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาวินิจฉัยได้ก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยบัญญัติให้อำนาจไว้ว่าเมื่อมีข้อสงสัยก็ให้ทำดังนี้ดังนั้นฝ่ายค้านอะไรต่างๆก็ได้วุฒิสภาก็ได้คือยื่นเรื่องไป ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความอันนี้คือการที่ศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาใช้อำนาจตีความโดยอาศัยว่ารัฐธรรมนูญให้อำนาจไว้นะครับ แล้วก็เป็นการใช้อำนาจเพื่อตรวจสอบอำนาจนิติบัญญัติ ที่รัฐสภาใช้ แต่อำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นอำนาจที่รัฐธรรมนูญนั้นให้ไว้กับรัฐสภาโดยตรงตามมาตรา 291 เขียนไว้ว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยแก้ไขได้โดยรัฐสภาเพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจของการแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐสภาเนี่ยเป็นอำนาจที่เหนือกว่าอำนาจนิติบัญญัติอำนาจตุลาการอำนาจบริหาร แล้วก็ไม่มีบทบัญญัติตรงไหนเลยที่บอกว่าให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย สามารถที่จะเข้าไปตีความเข้าไปยับยั้งเข้าไปวินิจฉัยการแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐสภาเพราะอำนาจของรัฐสภาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นอำนาจที่ได้มาจากรัฐธรรมนูญโดยตรงซึ่งเหนือกว่าศาลรัฐธรรมนูญ เป็นอำนาจที่อยู่เหนือศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญจะไปตีความอย่างนั้นไม่ได้จะไปตีความจะไปเกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้เลย ซึ่งเราก็เห็นกันแล้วในช่วงที่รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะแก้ไขรัฐธรรมนูญ บางมาตราตอนนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่รับ แต่คราวนี้มีการไปใช้ช่องที่มาตรา 68 ไปใช้ช่องอ้างว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ยเป็นการล้มล้างระบอบ การปกครองระบอบประชาธิปไตย ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญไปเจาะช่องรับตรงนั้น ไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะวินิจฉัยอย่างไร ไอ้การรับเข้ามาแล้วก็ใช้อำนาจไปยับยั้ง ใช้อำนาจที่ผมคิดว่าไม่ชอบไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญเนี่ยไปยับยั้ง การที่รัฐสภาจะลงมติวาระ3เนี่ย กล่าวได้ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยละเมิดรัฐธรรมนูญด้วยตัวเองแล้วใช้อำนาจในสิ่งที่มันเกินขอบเขตจากที่ตัวเองควรจะมีถ้าศาลรัฐธรรมนูญใช้อำนาจอย่างนี้ก็เท่ากับศาลรัฐธรรมนูญนี่อยู่เหนือรัฐธรรมนูญ เท่ากับศาลรัฐธรรมนูญใช้อำนาจได้ทุกอย่างยับยั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ศาลรัฐธรรมนูญอยู่เหนือรัฐธรรมนูญ หรือพูดอีกอย่างศาลรัฐธรรมนูญยึดอำนาจ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยนะ มันก็จะมีปัญหาในเชิงว่าแล้วใครเนี่ยจะมาตรวจสอบศาลรัฐธรรมนูญได้ แล้วมันก็จะมีนี่เราพูดในปัญหาของเชิงทฤษฎีนี่ผมยังพูดในปัญหาของเชิงทฤษฎีผมยังไม่ได้พูดปัญหาของความชอบธรรม ปัญหาในความชอบธรรมคือ เมื่อเราดูความเป็นจริงศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้นะฮะมีที่มาจากรัฐธรรมนูญ ซึ่งสืบทอดมาจากรัฐประหารแล้วก็ประชาชน เขาเลือกตั้งรัฐสภาเข้ามารัฐสภาเนี่ยจะเข้ามาแก้ไขรัฐธรรมนูญนะซึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นอาจจะกระทบต่ออำนาจ ต่อสถานะ ต่อที่มา ของศาลรัฐธรรมนูญอาจจะกระทบต่อสถานะของศาลรัฐธรรมนูญชุดปัจจุบันเช่นอาจจะให้เปลี่ยนองค์ประกอบการสรรหาเสร็จแล้วให้ศาลรัฐธรรมนูญชุดปัจจุบัน อยู่ในตำแหน่งชั่วคราว6เดือนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เป็นประเพณีของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเขาจะทำกันอย่างนี้ว่าองค์กรที่เขาเปลี่ยนแปลงอำนาจเนี่ยนะก็จะให้อยู่ในตำแหน่งชั่วคราวเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็ให้พ้นไปแล้วก็ให้สรรหาใหม่ ถามว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เมื่อเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่จะถูกแก้ไขแล้วศาลรัฐธรรมนูญมีความชอบธรรมอะไรนะที่จะมายับยั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญ อันนี้ก็คือ สิ่งที่ ศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะ ทำอยู่และสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะถูกตั้งคำถามอย่างร้อนแรงจากสังคมครับ สัปดาห์นี้ไม่ได้วิจารณ์พรรคประชาธิปัตย์นะครับเนื่องจากว่ามีคนเขาวิจารณ์กันไปเยอะแล้ว ก็เพียงแต่อยากจะฝากว่าอย่าทำให้เสียไปถึงองซานซูจีเพราะองซานซูจีเพิ่งแวะมาเยี่ยมหยกๆนะฮะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ยอมเสียภาพลักษณ์ซะแล้วนะครับ แล้วก็อยากฝากถึงคนในประเทศไทยทั้งหลายที่เธอไปชื่นชมองซานซูจีกันนะฮะโอ้โหชื่นชมกันจังปลื้มจังนะฮะแต่พอถึงทีตัวเองนะฮะสนับสนุนรัฐประหารนะฮะสนับสนุนการใช้อำนาจนอกระบบนะฮะไม่สนับสนุนประชาธิปไตยนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ปลื้มองซานซูจีแล้วครับเขาเรียกว่าพูดแต่ปากนะแต่ว่าตัวปากอย่างใจอย่าง สวัสดีครับ